สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูข่าวเก่า ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ เป็นภาพเมื่อครั้งที่รัชกาลที่สิบทรงพระเยาว์นะครับ พระองค์ท่านเสด็จไปเปิดตึกสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กอำเภอพญาไทกรุงเทพมหานคร เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เป็นข่าวรอบเมืองไทยในสมัยนั้น ซึ่งถ่ายด้วยฟิล์ม สิบหก มม นะครับ แล้วก็มีการฉายเผยแพร่ไปยังสถานีโทรทัศน์นะครับ แต่ว่าฟิล์มชุดนี้ พวกเราได้มาจากต่างจังหวัดนะครับ เป็นของหนังที่ฉายในต่างจังหวัด เป็นหนังข่าวนะครับ ซึ่งสมัยนั้นนิยมฉายก่อนที่จะฉายหนังเรื่องนะครับ ก็ได้มานานแล้วครับ ประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับ สมัยนั้นยังทำเป็นวิดีโอธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ระบบไฟล์ เอช ดี ภาพจึงยังไม่คมชัดนะครับ ในเนื้อข่าวไม่ได้บอกนะครับว่าวันที่เสด็จนั้นเป็นวันที่อะไรนะครับ แต่ว่าตามประวัติแล้วสมาคมตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ พระองค์ท่านก็คงเสด็จไปในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงจากฟิล์มหนังเลยนะครับ
ณ โรงพยาบาลเด็กในกรุงเทพ ได้มีการเปิดตึกของสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย สมเด็จเจ้าฟ้าวชิราลงกรณได้เสด็จมาทรงเปิดตึกนี้ สมาคมนี้ได้ตั้งขึ้นเพื่อขยายการรักษาเด็กในประเทศไทย กับทำการค้นคว้าและส่งเสริมให้ประชาชนมองเห็นความสำคัญทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโรคเด็ก เปลี่ยนความรู้และทัศนะกับสถาบันประเภทเดียวกันในต่างประเทศ